มาดามชวนกินสวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาปั่นน้ำบักนาวพี่น้อง น้ำมะนาวปั่นนะคะ แก้ร้อน อากาศจะแม่นร้อนคักเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนผสม น้ำมะนาวปั่นนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทราย เกลือ น้ำร้อนนะคะ แล้วก็มะนาว น้ำมะนาวคั้น เดี๋ยวเราไปใส่น้ำร้อนค่ะ เฮ็ดกินพี่น้อง น้ำบักนาวปั่น ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ แล้วเราก็มาใส่น้ำร้อน แล้วก็มาคนให้น้ำตาลละลายนะคะ สูตรเฮ็ดกินเองค่ะพี่น้อง บ่ต้องเอาตามสูตรเป๊ะๆเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็เติมน้ำมะนาวคั้นลงไป เดี๋ยวเราก็ไปปั่นกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำมะนาวปั่น สูตรทำกินเองนะคะ ใช้มะนาว2ลูก ใช้น้ำตาลทราย เกลือป่น น้ำแข็ง ปั่นแบบนี้แหละพี่น้อง เย็นสดชื่น แก้ร้อนๆ อากาศร้อนมาก น้ำมะนาวปั่นสูตรมาดามนะคะ สูตรมาดาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ